ความสงสัยในทานของเทวดาเทวดาทูลถามว่าบุคคลให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้กำลังให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้วันะให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้ความสุขให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้จักขุและบุคคลเช่นไรชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างข้าพระองค์ทูลถามพระองค์ขอพระองค์ตรัสบอกแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าบุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าชื่อว่าให้วันนะให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุและผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมตะเทวดาทูลถามว่า ชนพวกไหนมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าชนเหล่าใดสร้างอารามปลูกหมู่ไม้สร้างสะพานและชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทานและบ่อน้ำทั้งบ้านที่พักอาศัย ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์